ณโรงพยาบาลเวลาตี 3
โอ้ยปวดท้องจังเลยแฮะแต่ว่าขาฉันยังเจ็บอยู่เลยอะ ต้องกดปุ่มเรียกพยาบาลมาช่วยซะละเอ้ย เออ
มีอะไรให้ช่วยเหรอคะ
เอ๊ะ เพิ่งกดเองมาเร็วจังแฮะ พอดีปวดท้อง นะครับ คุณช่วยพาไปห้องน้ำหน่อยได้ไหม
ได้สิคะ ค่อยๆลุกนะคะ
ครับ ทำไมไม่เปิดไฟล่ะ แบบนี้ก็มองลำบากนะสิ
ณห้องน้ำ ถึงแล้วค่ะ ดิฉันจะรออยู่หน้าห้องน้ำนะคะ
เหนื่อยหน่อยนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะด้วยความยินดี ในเวลาต่อมา
คุณพยาบาลครับ เสร็จแล้วครับ เฮ้ หายไปไหนของเขานะ มาแล้วสินะ เอ้ย
มีอะไรเหรอคะ
เอ้ย เฮ้ยทำไมเสียงมันแปลกๆฟ้า คือแบบว่าเสร็จธุระแล้วนะครับ คุณช่วยพากลับไปที่ห้องหน่อยนะครับ
ได้สิคะ
โอ้ย
งั้นคุณก็เปิดประตูออกมาสิคะ
อะไรกันเนี่ยทำไมรู้สึกไม่ดีเลยแฮะ มันมีอะไรแปลกๆไปอยู่นะ
เร็วๆสิคะ
โอ้ย เอ้ย
คุณจะได้เข้านอนต่อไง
หรือว่าเราคิดไปเองนะคงไม่มีอะไรหรอกมั้งนะ
เขาค่อยๆเปิดประตูออกไปอย่างช้าๆและแล้วก็ต้องตกตะลึงจนแทบขาดใจ
เออ เออ เออ
กับพยาบาลที่เสียยิ้มให้อย่างน่าสยดสยอง
เอ้ย เอ้ย
กับใบหน้าที่เละเทะจนน่ากลัว
เอ้ย ว่าแล้วเชียว เอาแล้วไง ไม่น่าปวดท้องเลยทู ทำไม ถึงสวยแบบนี้ฟ้าเนี่ยโอ้ย
เอาล่ะได้เวลานอนต่อแล้ว
เอ้ย เหรอครับโอ้ย
นอนแบบไม่ต้องตื่นขึ้นมา
เอ้ย
ขึ้นอีกเลยนะคะ
เอ้ย โอ้ยไม่เอาแล้วครับ เอาแบบตื่นดีกว่านะ
ฝากกดติดตามคนใช้เสียงไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ